สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับหน้า 66 นะคะแบบฝึกหัด 9.9 โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาว ข้อ 1 แสดงวิธีหาคำตอบ มีโจทย์มาให้ข้อ 1 เชือกสีแดงยาว 35 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร เชือกสีเหลืองยาว 19 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร นำมาวางต่อกันยาวเท่าไร วางต่อกันนะคะ ก็ต้องทำวิธีบวก โจทย์ถามก็คือนำมาวางต่อกันยาวเท่าไร โจทย์บอกนะคะ เชือกสีแดงยาว 35 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร เชือกสีเหลืองยาว 19 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร วิธีทำบรรทัดแรกนะคะ เขียนหน่วยแยกกันเป็นเซนติเมตรกับมิลลิเมตร บรรทัดต่อไปเขียนว่าเชือกสีแดงยาว 35 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร บรรทัดต่อไปก็จะได้ว่าเชือกสีเหลืองยาว 19 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร ใส่เครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ 1 เส้น 5 บวก 8 เป็น 13 ต่อไป 5 บวก 9 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 นะคะ 3 บวก 1 เป็น 4 ทดอีก 1 เป็น 5 ได้ 54 เซนติเมตร 13 มิลลิเมตร คราวนี้ 13 มีอยู่ 13 ให้เขาไป 10 เหลือ 3 นะคะ ให้เขาไป 10 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร 54 เซนติเมตร บวก 1 เซนติเมตร ก็จะเป็น 55 เซนติเมตรนะคะ ข้อ 1 ก็จะตอบได้ว่านำมาวางต่อกันยาว 55 เซนติเมตร 3 มิลลิเมตร ข้อ 2 สายไฟเส้นแรกยาว 3 เมตร 36 เซนติเมตร สายไฟเส้นที่ 2 ยาว 5 เมตร 21 เซนติเมตร สายไฟเส้นแรกสั้นกว่าเส้นที่ 2 เท่าไร โจทย์ถามสายไฟเส้นแรกสั้นกว่าเส้นที่ 2 เท่าไร สั้นกว่ากันเท่าไรนะคะ ต้องทำวิธีลบ ส่วนที่โจทย์บอกล่ะคะ สายไฟเส้นแรกยาว 3 เมตร 36 เซนติเมตร สายไฟเส้นที่ 2 ยาว 5 เมตร 21 เซนติเมตร วิธีทำบรรทัดแรกหน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตร บรรทัดต่อไป สายไฟเส้นที่2ยาว 5 เมตร 21 เซนติเมตร บรรทัดต่อไป สายไฟเส้นแรกยาว 3 เมตร 36 เซนติเมตร ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ 1 เส้น ทำการลบเลขนะคะ 21 ลบ 36 ไม่ได้นะคะ 21 ไปขอยืมหลักหน้ามา 1 นะคะ ขอยืมมา 1 เมตรนะคะ มาเป็น 121 เซนติเมตร 5 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 4 นะคะ ทำการลบเลขค่ะ 1 ลบ 6 ไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอยืมหลักหน้ามาเป็น 11 6 แล้วนับให้ถึง 11 ค่ะ 6 แล้ว 7 8 9 10 11 เหลือ 5 ต่อไป 12 ให้เขายืมไป 1 เหลือ 11 3 แล้วนับให้ถึง 11 ค่ะ 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 10 11 เท่าไหร่คะ 8 ต่อไป 4 ลบ 3 เหลือ 1 ก็จะได้ว่าสายไฟเส้นแรกสั้นกว่าเส้นที่ 2 1 เมตร 85 เซนติเมตร ข้อ 2 ตอบสายไฟเส้นแรกสั้นกว่าเส้นที่ 2 1 เมตร 85 เซนติเมตร เป็นไงกันบ้างคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวในด้านเกี่ยวกับการบวกแล้วก็การลบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ